KO ดีท็อกเลือด
สวัสดีครับผมสมจิตร จงจอหอนะครับเป็นอดีตนักมวยนะครับเหรียญทองโอลิมปิกเกมที่ประเทศจีนนะครับหรือว่ากรุงปักกิ่งปี 2008 นะครับและตอนนี้ก็หลักๆก็คือรับราชการนะครับเป็นพันโทด็อกเตอร์สมจิตร จงจอหอครับอยู่ที่กองบัญชาการกองทัพไทยครับและตอนนี้สิ่งที่ทำอยู่ก็คือถ่ายละครด้วยนะฮะเป็นพิธีกรด้วยเป็น commentator ไปหลายๆรายการทางช่องทีวีนะครับและสำคัญตอนนี้ที่หนักที่สุดก็คือการถ่ายละครนี่แหละครับเพราะว่าปี 65 ต่อเนื่องปี 66 รับละครไว้ 5 เรื่องนะครับตอนนี้ก็จบไปเรื่องหนึ่งเหลืออยู่ 4 เรื่อง 4 เรื่องนี้ต้องตื่นเช้านอนดึกตื่นเช้านอนดึกกินอาหารก็ไม่ตรงเวลากินน้ำก็น้อยก็มีอาการอย่างที่บอกว่าตื่นเช้ามาเนี่ยมันไม่สดชื่นครับมันเหมือนคนนอนถึงว่านอนน้อยก็ตื่นมามันนอนไม่เต็มอิ่มอ่ะ มันรู้สึกว่าตื่นมาเพลียๆเราก็ไม่เป็นไรมันก็ถึงกองถ่ายก็กินข้าวกินอะไรกินอาหารเสริมว่ามันไปก็ยังไม่ดีขึ้นจนวันหนึ่งต้องไปหาหมอครับหมอบอกว่าสาเหตุคือ 1 ดื่มน้ำน้อยนะครับทำให้เลือดของเราเนี่ยไปเลี้ยงหัวใจเลี้ยงร่างกายได้น้อยมากมันช้าก็บอกว่าเลือดสำคัญมากครับท่านผู้ชมเลือดเนี่ยจะนำสารอาหารต่างๆเข้าสู่ร่างกายของเราเมื่อเลือดเราหนืดปุ๊บเนี่ยสารอาหารต่างๆนั้นก็จะเข้าสู่ร่างกายเราน้อยก็อาจจะเกิดภาวะของโรคหัวใจนะครับบางคนพออยู่นานๆก็อาจจะเป็นเบาหวานความดันโรคต่างๆที่นิยม 7-8 โรคก็ตามมาผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วถ้าอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้ต้องศึกษาหาสิ่งที่ทดแทนในร่างกายอย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมไป search อินเทอร์เน็ตครับเพราะว่าทุกคนต้องรู้อยู่แล้วว่าความรู้อยู่ในโทรศัพท์เรานี่นะครับ ไป search อินเทอร์เน็ตปุ๊บก็เลยมาเจอ KO นี่นะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์นี้เป็นสารสกัดที่มาจากธรรมชาตินะครับเพราะนั้นก็เลยมั่นใจก็ลองทานดูครับทานวันละ1เม็ดครับตอนเช้าใครสะดวกตอนไหนก็ทานตอนนั้นแต่ผมว่าสะดวกตอนเช้าเพราะว่าทานอาหารเช้าเสร็จปุ๊บอาหารตอนเช้าที่สำคัญมากมันจะไปเลี้ยงสมองเราก็ทาน ผลิตภัณฑ์นี้ไป1เม็ดครับทานมาอยู่ระยะหนึ่งรู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่เราเคยหน้ามืดหรือว่าเคยเพลียเคยไม่สบายเงี้ยดีขึ้นนะครับพอไปหาหมอวันหลังหมอบอกเอ้ยไปทำอะไรมาร่างกายดีขึ้นเลือดเนี่ยดีขึ้นเลือดไม่หนืดที่สำคัญก็คือผมมั่นใจในผลิตภัณฑ์ KO นี่ครับเราต้องศึกษาให้ดีก่อนว่า ของจริงไหมของดีไหมแล้วเราได้ทดลองใช้ด้วยตัวเองเมื่อทดลองใช้แล้วเนี่ยมันดีต่อสุขภาพเราเราก็อยากจะบอกต่อท่านผู้ชมว่าสิ่งที่เราดีสุขภาพเราดีหน้าตาเราดูดีขนาดนี้ผมบอกเลยครับว่าผมทานจริงถึงอยากจะบอกต่อครับ
แล้วตอนนี้คือทานไปกี่กล่องคะที่บอกว่าหายเลย
2 กล่องค่ะ
สองกล่อง
มันไม่มีวินเวียนขึ้นมา มันก็รู้สึกว่ามันจะปรับขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อ ค่ะ
ก็ขับรถส่งนักเรียน ขับรถตู้ส่งนักเรียน มันจะมีวินเวียนเหมือนกับคนเมา จะเหมือนกับบ้านมันก็จะหมุน รถก็จะหมุนอะไรเงี้ย เหมือนกับมันก็จะวูบคล้ายๆขับรถไปเหมือนกับจะวูบลง
อืม แล้วหลังจากที่คุณพ่อทาน KO ไปอะค่ะ 5-10 วันเนี่ยคุณพ่อมีผลลัพธ์ยังไงบ้าง
ก็มันก็ดูสังเกตดูตัวเองแล้วรู้สึกว่าเรานอนลงไปเอ๊ะมันไม่มีวินเวียนขึ้นมามันก็รู้สึกว่ามันจะปรับขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่วินเวียนละ
โอ้สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ครับ
ค่ะก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยก็ไม่เป็นแล้ว
ไม่เป็นหรอกครับเดี๋ยวนี้ปกติ
อ๋อทานไปเพียงแค่ไม่ถึงกล่องเลยนะคะคุณพ่อใครนะคะที่มีอาการเหมือนของคุณพ่อนะคะเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยนะคะก็สามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์
ใช่ใช่ครับ
KO นะคะตัวนี้ไปทานได้เลยเพราะว่าหลายๆคนนะคะที่มีอาการบ้านหมุนเวียนหัววูบบ่อยเนี่ยเป็นสัญญาณอันตรายของโรคหลอดเลือดตีบได้ใช่ไหมคะคุณพ่อ
ใช่ใช่ครับผมก็ใครดูอยู่ก็ลองดูนะครับไม่เชื่อก็ให้ลองดูตัวด้วยตัวเอง
ก็สำหรับใครนะคะที่มีอาการเหมือนของคุณพ่อนะคะบ้านหมุนเวียนหัววูบบ่อยนะคะผลิตภัณฑ์ KO ช่วยได้เลยแล้วถ้าให้คุณพ่อให้คะแนน KO เนี่ยมี10คะแนนคุณพ่อให้กี่คะแนนดีคะ
โอ้ก็ให้เต็มเลยครับ
ให้เต็ม10 ไปเลยใช่ไหมโอ้สุดยอดมากๆเลยนะคะใครที่มีอาการเหมือนของคุณพ่อนะคะไม่ต้องรอแล้วนะคะไม่ต้องรอไม่ต้องทนนะคะโทรมาปรึกษาพัดก่อนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้พัดและก็คุณพ่อขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ให้เต็มเต็มเต็มเลยครับผม ครับผม ครับสวัสดีครับเจโอดีจริงๆ
KO ดีจริงๆ ก่อนที่พี่อ้อยจะทาน KO ค่ะพี่อ้อยมีอาการยังไงบ้าง
มีอาการเวียนหัวแล้วก็บ้านหมุน
ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะพอเวียนหัวบ้านหมุนแล้วอะ
คือทำอะไรไม่ได้เลย คือทำอะไรไม่ได้เลย นอนก็นอนจะไม่ได้ คือต้องพิงข้างหลังค่ะ นอนลงไปก็บ้านหมุนเดินก็ไม่ได้คือหัวนี่จะสะเทือน
คือนอนไปบ้านหมุนเลย ปกติพี่อ้อยทำอาชีพอะไรคะ
คือค้าขายอยู่บ้านปกติเนี่ยค่ะ
อ๋อแสดงว่าถ้าเป็นก็คือทำค้าขายไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ
ก็ต้องหยุดเลยนะคะทำให้เสียโอกาสในการค้าขายเนาะเสียรายได้ไปเลยวันนั้นหลังจากทาน
หยุด ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
KO ไปกี่วันคะที่อาการเริ่มดีขึ้น
ทาน KO ไปกี่วันเหรอคะ ก็สักประมาณเกือบอาทิตย์อะค่ะ
เกือบอาทิตย์
ใช่
ถ้าเกือบอาทิตย์ทานวันละ2 เม็ดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทานวันละ2 เม็ด
ทีนี้อาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยสั่งมาทานเพิ่มค่ะ
อ๋อ ค่ะแล้วตอนนี้คือทานไปกี่กล่องคะที่บอกว่าหายเลย
2 กล่องค่ะ 2 กล่องค่ะ
2 กล่อง 2 กล่อง
2กล่องค่ะ
2 กล่องโอ้ทานไปแค่2กล่องเองนะคะ อาการที่เวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยก็หายไปเลยเนาะพี่อ้อยมั่นใจไหมคะว่าที่หายอ่ะที่อาการบ้านหมุนเวียนหัววูบบ่อยของพี่อ้อยอ่ะหายเพราะผลิตภัณฑ์
ใช่ค่ะ
KO
มั่นใจค่ะ
มั่นใจเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วถ้ามีคะแนนอยู่10คะแนนเนี่ยพี่อ้อยให้ KO กี่คะแนนดีคะ
10คะแนนเลยค่ะ
ให้เต็ม10ไปเลยนะคะ
ก็ใครที่มีอาการแบบอ้อยนะคะ มีอาการบ้านหมุนเวียนหัวนะคะ ผลิตภัณฑ์ KO นะคะ ช่วยได้นะคะ
นี่เป็นเสียงผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์ KO ตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะ แล้วก็เห็นผลเร็วด้วยนะคะ ใครนะคะที่มีอาการเหมือนพี่อ้อยเลยนะคะ เวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อย และมีพฤติกรรมที่ทานอาหารเป็นของมันของทอดเป็นประจำนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะผลิตภัณฑ์ KO นะคะ ตัวนี้นะคะ ช่วยคุณได้แน่นอนค่ะ อย่าปล่อยไว้ให้สายเกินแก้นะคะสำหรับวันนี้ภัทรและพี่อ้อยขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ